เอาละครับ ก็สวัสดีท่านทั้งหลายที่มารับชมนะตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม NEEDY GIRL OVERDOSE <laughs> เปิดมาก็ลิ้นพันกันก่อนเลย โอเคก็ครั้งที่แล้วนี่ข้าพยายามปั่นนาให้เข้าสู่ด้านมืดแบบเต็มอัตราศึก ซึ่งตอนนี้ก็ อย่างที่เห็น ค่าความเหนื่อยล้าค่อนข้างจะน้อย แต่ค่าความรักค่อนข้างจะสูง และค่าความมืดก็กำลังจะเต็มร้อย และดูหน้านางด้วย หน้านางเหมือนจะคนแบบ เสพยาเกินขนาด สุดๆเลย แล้วก็รอบนี้นางก็พูดถึงว่าตัวเองได้ ยอดซับถึง 250,000 แล้วทำไมตอนเล่นคอมนั้นมันไม่ถึงขนาดนี้ปะ ก็เหมือนเดิมก็คือจะ รอบนี้ก็จะพูดถึง พูดตามถึง 250,000 แต่แน่นอน รอบนี้ข้าไม่ได้มาเพื่อจะได้ยอดซับขนาดนั้น แต่ข้ามาเพื่อพานาเข้าสู่ด้านมืด ทีนี้ต่อไปที่ข้าจะควรจะเพิ่มก็คือ ข้าว่าข้าไม่ต้องเสพยา อะอะไรเนี่ย มันคือของใหม่ใช่ไหม และมันทำให้ นางเข้าสู่ความมืดแบบ 100% และลดความเหนื่อยล้า ดูเหมือนความมืดนี้จะทำให้ความเหนื่อยล้าหายไปเยอะ ไหนซิอะไร ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นสีรุ้ง ไปดูรุ้งกันด้วยกันไหม มา ไหนมันเป็นประเภทไหน โอ้โหกินไปอย่างนั้นเลย โอ้โห ทีแรกข้าไม่ได้บอกใช่ไหมว่าข้าจะไม่กินยา แต่ไม่คิดว่าของมันจะแรงขนาดนี้นะ โอ้โหของมันแรงเกิน โอ้โหของมันแรงเกิน ระเบิดตัวเองแน่ๆเลยรอบนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ใช่ตัวของตัวเองเลยเนี่ย ฉันดูเหมือนว่ากำลังเว้งว้างและกำลังลอยไปกลางอากาศ ลอยไปในอวกาศ ฉันรู้สึกว่าตัวเองได้กลายเป็นพระพุทธเจ้าไปแล้ว โอ้โห นางน่าจะ overdose ไปแล้วแหละ แล้ว เสียงเพลงก็เปลี่ยนไปด้วยนะ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องซักผ้า เลยในเมื่อนินนาอยู่ ฉันอยากจะทำอะไรสักครั้งเพราะงั้นอย่าเกลียดฉันเลยนะอย่าบล็อกฉันเลยนะ เดี๋ยวก่อน ก่อนหน้านี้คุณนาก็เพิ่งบล็อกข้าแล้วนาบอกว่าไม่ให้ข้าบล็อก ดูสมเหตุสมผลดีนะ เอาล่ะทีนี้เราก็มา เปิดไลฟ์ โอเคเสียงกลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอเคอันนี้ก็เป็นยอด sub 250,000รอบที่แล้วเป็นแสน sub ใช่ไหมแต่นี่200,000ฉันติด 250,000แล้วทุกคนสุดยอดไปเลยได้เวลาปาร์ตี้ ไหนดูซิดูซิ โอ้โห เยี่ยม ไหนเพิ่มความเร็วอีกนิดนึงสิ ฮ่าฮ่าเพราะอย่างนั้นนี่ก็คือช่วงเวลาของการปาร์ตี้ แล้วฉันก็กำลังคิดอยู่เกี่ยวกับ ด็อกนะ มันคืออะไรสักอย่าง ฉันไม่อยากคิดเลยว่ามันจะเป็นยังไง ฉันชัวร์เลยว่ามันน่าจะอะไรสักอย่างที่ไม่ดีแน่ๆ บางทีพวกนายก็อาจจะเคยมีช่วงเวลาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมล่ะ แต่ฉันอาจจะมี ไม่สิเรียกว่าเป็นบ้างแหละ คุณไม่ใช่นางฟ้า ตอนนี้เราไม่ได้ปั้นนะให้เป็นนางฟ้าแต่เราปั้นนะให้เข้าสู่ด้านมืด นั่นน่ะทำไมฉันถึงรักคุณยังไงล่ะ บางทีการกินยามันก็ช่วยฉันได้บ้างแหละแต่บางทีมันก็ทำให้หัวหมุนได้บ้าง และบางครั้งมันก็ยังคงอยู่ในหัวอยู่ มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งสำหรับฉันแหละ อะไรเนี่ย เทลบี คุณสามารถบอกทุกอย่างในถ้าคุณต้องการ K Angel คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ตลอดเวลามาฉันอะอยู่ที่จะเข้าไปเรียนเพราะว่า พอฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องอนาคตฉันก็แทบนอนไม่หลับเลย หมอบอกว่าฉันอาจจะต้องกินยา ซึ่งมันก็ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นบ้างนะ และฉันก็เริ่มรู้สึกว่าฉันต้องการมันมากขึ้นมากขึ้น เพื่อตัดความรู้สึกที่ เลวร้ายเพื่อไปสู่ความสุข แบบนั้นมันไม่ดีเลยนะ จะว่าไงดี การกินยา ถ้าเกี่ยวกับโรคซึมเศร้ายังไงก็ต้องกินยา แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมีคนคอยอยู่เคียงข้าง ฉันหมายถึงทำไมล่ะ บางทีสิ่งที่ฉันเป็นอยู่อาจจะเป็นความสุขจอมปลอมก็ได้ มันอาจจะเป็นยาพิษสำหรับฉันก็ได้หรือเปล่าเหรอ มันก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะ ยังไงก็ตามความสุขที่แท้จริง มันก็ต้องเป็นสิ่งที่หลั่งมาจากสมองที่แท้จริงนะ ไม่ใช่มาจากอะไรสักอย่างที่เรียกว่ายา ขออภัยด้วยเมื่อกี้นี้มีคนโทรมา และ ชวนคุยอย่างต่อเนื่อง ข้าก็เลยต้องตัดช่วงนั้นไป แต่ก็ ฉันได้ Super Chat มาเยอะเลยแหละ ฉันอาจจะใช้ส่วนนี้นิดหน่อยเพื่อตัวเองบ้างอะนะ ฉันว่าจะไปซื้อของคืนนี้ แล้วก็ซื้ออะไรบางอย่างที่ดูจะมีความสุขไปด้วยกันนะ ข้ารู้สึกไม่ค่อยไว้ใจนางเลย คงจะไปซื้อยาอะไร แน่ๆเลย โอเค ฉันน่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมา ฉันอาจจะแสดงอะไรที่มันดูเกินไปซะหน่อย แต่ฉันคิดว่าโอเคนะ อย่างน้อยก็เป็นความสุขในแต่ละวันของฉัน แล้วก็มีคนส่งรูปมาน่ารักมาก แต่ทำไมลายเส้นดูคุ้นๆยังไงไม่รู้แฮะ ลายเส้นดูคุ้นๆ โอเค แล้วดูสภาพนางซะก่อน เอาละ หา นี่ สีไหนดีที่ฉันอยากจะพิมพ์ ครั้งต่อไป เอาสีนี้ด้วยกัน สีฟ้าอ่อน หมายถึงเล็บอะนะ แล้วไหนมันสีฟ้าอ่อนยังไงนะนี่ <laughs> สีฟ้าอ่อนยังไงฮัลโหล โอเค มีทวิตเพิ่มขึ้น2อัน อ๋อ นี่ไง สีฟ้าอ่อน ดูสิ ฉันทาเล็บใหม่แล้ว สวยใช่ไหมล่ะ ฉันชอบสีนี้นะ บางทีจะอาจจะอัพโหลดกับการเมคอัพวิดีโอในครั้งหน้าก็ได้ โอเค รู้สึกว่าข้าจะวางสีถูก โอเค ข้าไม่ใช้แล้วนะ เพราะว่ามันเยอะเกิน ปิดจอก่อน มันเยอะเกิน ข้าสงสัยจังเลยว่าถ้าเกิดว่ามันยังร้อยอย่างนี้อยู่อ่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป โอเคเราก็ ฮะ มัน ข้าควรจะไปไหนต่อดีไปเรื่องความรักต่อไหม ไหนๆค่าความสัมพันธ์ก็เริ่มสูงขนาดนี้แล้ว เอ๊ะจะว่าไปซ้ายล่างนี่ข้าเพิ่งเห็นมันคืออะไรอะ มีกระดาษแปลกๆถ้าฉันลองเลียมันเข้าไปทำให้ฉันอ๋อ ผลข้างเคียงของไอ้ยาเมื่อกี้นี้แน่ๆเลย โอเคตอนนี้เราคงต้องหาคอนเทนต์แล้วมั้ง ถามจริงดินี่ข้าต้องคอนเทนต์อันนี้จริงๆเหรอ อ่ะก็ได้ก็ได้คอนเทนต์ แต่ข้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยแฮะ สีตัวนามันเปลี่ยนแบบ ไม่ค่อยอยากให้เป็นอย่างนั้นเยอะเท่าไหร่ แล้ว ฮะ ฉันรู้สึก สงบ พี่จัง เธอคิดว่าพวกเขาจะจดจำฉันไปตลอดไปไหม ฉันคิดว่าฉันรู้ดีแหละว่าฉันต้องทำอะไรตอนนี้ มองงั้นไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันไม่เหลือแรงอะไรอีกแล้ว ฉันจะทำให้ทุกอย่างจบลงอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะ ทำให้ทุกอย่างจบลงอย่างนี้ข้าชักไม่แน่ใจเลยแฮะว่ามันจะดีหรือเปล่าอ่ะดิ เอ้ย แกงกะหรี่สำหรับคืนนี้และพรุ่งนี้และจากนี้ตลอดไป เออ คือมันก็แน่ใจหรอกว่าข้าจะทำอะไรดีแต่ว่าแบบ ยังไงดีอ่ะ ไม่แน่ใจแฮะ แต่ว่าในเมื่อเข้าสู่ด้านมืดแล้วก็ต้องไปให้สุด และหยุดอยู่ที่อะไรสักอย่าง ฮะทวิต มันไม่เชื่อฉันไม่มีใครเข้าใจฉันเลย ฉันทำให้ทุกอย่างมันจบลงอย่างนี้แหละ ฉันทำให้ทุกอย่างมันจบลง นางฟ้าได้ตกสวรรค์ในอีกไม่ช้าแน่ๆฉันจะ stream ในอีกไม่ช้า แบบไม่มีปีกไม่มี costume ไม่มีอะไรเลย เรามาดูกันนะอินเทอร์เน็ตตอนจบ นี่กำลังสูบอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ Smoke weed every day Oh my god นี่มันน่ากลัวกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ยแต่ตอนนี้ข้าทำอะไรกับฉันไม่ได้เลยนะ โอ้ ฉันคิดว่าน่าจะต้องมีคนดูเยอะแน่ๆเลยแล้วก็เยอะจริงๆด้วย บุคคลก็กลายเป็นตำนาน ตำนาน ไม่มีใครอยากจะหุบปากเกี่ยวกับ stream นี้หน่อยเลยเหรอ แล้วนางจะพูดอะไรบ้างหรือเปล่า ตอนนี้เรียกว่านางเข้าสู่ วงการยาสูบอย่างเต็มรูปแบบ <laughs> แล้วดูพื้นหลังสิ เรียกว่าพื้นหลังนี่ เรียกตำรวจเร็ว รีบมาดูตรงนี้ก่อนที่ถูกแบนก็แล้วกันนะ ไม่มีใครหยุดเธอเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ทันแล้วแหละ ตอนนี้เข้าสู่ด้านมืดอย่างเต็มตัวแล้ว ฉัน รอนี้มาโดยตลอดเลย เคเอนเจล จริงๆเธอเองก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย บ้าเอ้ยร่างที่เธอเองก็น่ารักเหมือนกัน ฉันอยากจะน่ารักแบบนี้บ้างจังเลยน่ะ น่ารักแบบนี้นะ ข้าว่าไม่ work เท่าไหร่อะ แต่สรุปก็คือ ไม่มีอะไรจะพูดใช่ไหม Drama time ได้เกิดขึ้นแล้ว ความชิบหายกำลังจะมา เรียกตำรวจหน่อยเร็ว FBI open up โอ้พระเจ้า นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ย สรุปก็คือนะจะสูบให้เห็นอย่างนี้แบบไม่มีอะไร ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ ฉันต้องบอกเรื่องนี้ให้กับหลานของฉันรู้แล้วแหละ ว่ามันเป็นยังไง นี่คือจะแกล้งกันใช่ไหมเนี่ย และดู stream นี้จะคงอีกยาวไกล นี่เป็น stream ครั้งแรกของฉันแต่ ว้าว พระเจ้า ฉันรู้ดีว่าบางสตรีมเมอร์ก็ชอบทำอะไรบ้าๆนะ แต่แบบบ้าเอ้ย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะทำได้สุดขนาดนี้ ฉันรู้สึกถึงอารมณ์หลายๆอย่าง ด้วยหลายๆเหตุผลนะ นางฟ้าของพวกเรา นางฟ้าของพวกเราก็ได้จากไปเรียบร้อยแล้ว และ วันเวลาไหนก็ไม่รู้ พวกนายยังจำเคเอนโจได้ไหม อ๋อใช่ใช่สตรีมเมอร์ที่ถูกแบนจากการที่สูบยาหน้ากล้องใช่ไหมล่ะ <laughs> เธอเองก็น่ารักเหมือนกันนะ นั่นคือเคเอนโจเหล่านางฟ้าอินเทอร์เน็ตของพวกเราไง <laughs> ฉันไม่เคยลืมเกี่ยวกับ stream นั้นมาเลยแหละ ฉันค่อนข้างจะชอบเธอนะ แล้วฉันจะไปดู stream นั้นได้จากที่ไหน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ข้าขออ่านนี้ให้เสร็จก่อน ใช่ มอบพรให้กับวิญญาณของเธอ ฉันน่ะหยุดดูเธอไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ แต่ว่าใครจะไปคิดล่ะว่าเธอจะโดนแบนจากการที่สูบยาหน้ากล้องอะแบบ what the fuck น่าสินะ ใครจะไปคิดเหมือนกัน จะว่าไปมีข่าวลือว่าเธอโดนแฮ็กนะ เธออาจจะโพสอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ทวิตของเธอใน stream นะ นี่ชิโปสเตอร์ นี่ฉันเอง ฉันเองไง Angel Internet AA ทำไมมันลงไปไม่ได้ บ้าเอ้ย อินเทอร์เน็ตนี่ดูหวงหวงหวงเหวงไปเลยไม่มีเมื่อไม่มี Angel ของพวกเรา เค Angel นี่ก็เป็นแค่สตรีมเมอร์ที่แท้จริงนั่นแหละ ทุกๆคนตอนนี้ก็แค่เรื่องโกหก ตอนนี้เธอก็ได้หายไปเป็นส่วนลึกของการสตรีมมิ่งไปที่เรียบร้อย ความเจ็บปวดแห่งอนาคต เราได้ ending ที่ 8 โอเค ได้ ending ที่ 8 และเรารูปมากมายทั้งหลาย โอเค ตอนนี้ข้ากำลังคิดอยู่ว่า ครั้งต่อไปนี่ ข้าควรจะทำอะไรต่อดี โอเค ตอนนี้ข้าไม่เอานี่แล้วนะ เพราะว่าได้มาแล้ว นางเข้าสู่วงการยาสูบอย่างแท้ทรู ดูหนัง ดูหนังแล้วหน้าตานางดูปกติมากเลย ดูหนังโรแมนติก โอเค อัปโหลดนั้นเป็นอนิเมะ โอเค เรา Nerd Talk เราไอดอลสาวๆ กับการผจญภัยของเราพวกนางๆทั้งหลาย โอเค โอเค เรียบร้อย รู้สึกว่านิสัยนางก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่ตานางเปลี่ยนไป เอาเป็น ฮะ แล้วก็โพสต์เหมือนเดิม ฉันรักความกลัวแล้วก็ความเรื่องราวแปลกๆกันนะ ในเด็กก็เต็มไปด้วยเรื่องนั้นแหละ นั่นแหละทำไมมาถึงดี อยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดเข้าไปส่วนลึกมากกว่านี้จะเป็นยังไง โอเค เรื่องราวแปลกๆใน stream ของฉัน น่าสนใจ เรื่องราวแปลกๆใน stream ของฉัน สปอนเซอร์เหรอ อันนี้ด้วยกัน ง่ายๆ นี่ฉันเองเคแอนเจิล เหล่านางฟ้าและแสนน่ารักของทุกๆคนโผล่มาแล้ว โอเค เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวน่ากลัวที่เกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์ดูจะเป็นอะไรที่ปกติมากเลยใช่ไหมล่ะ Campfire Story เรื่องเล่ารอบกองไฟ อย่างตุ๊กตาที่อยู่ขยับได้ เงามืดที่โผล่มาข้างนอกหน้าต่าง หรือว่ามีเสียงอะไรดังขึ้นจากห้องข้างๆอะไรอย่างนี้อ่ะนะ ต่อ เรื่องราวแบบนั้นมันไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นใน stream ของฉันใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลหรอก ไหนดูสิ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น Post connection อันนี้ไม่ต้องดีกว่า เธอทำมันเองหรือว่ามันเป็นของจริงกันแน่ บางทีกล้องของเธออาจจะขยับได้ก็ได้มั้ง โอ้ พระเจ้าอยู่หลังคุณน่ะ ดูข้างหลัง นั่นมันดวงวิญญาณ บางทีนั่นอาจจะเป็นแฟนของเธอก็ได้มั้ง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่พวกนายได้ยินได้ไหม บางทีฉันอาจจะคิดไปเองฉันหมายถึง ฉันอยู่ห้องนี้คนเดียวนะ อยู่ในห้องของฉันเนี่ย เอาเป็นวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนด้วยกันนะ เฮ้บ๊ายบาย อยู่ๆก็ไปดื้อๆเลยนะคุณนาง ฉันคิดว่าน่าจะพอแล้วสำหรับวันนี้ โอ้โห โอเค โล่สำหรับ100,000 ซับมาถึงแล้ว ดีใจจังเลยที่ทุกคนยังติดตามฉันอยู่ เป็นก้าวแรกและก้าวใหญ่มากๆเลย ลูบหัวฉันหน่อย เอ๊ะโอเคฉันอยากจะให้คุณน่ะรักฉันมากกว่านี้มากกว่านี้ โอเค โอเค อ่ะ นั้นเดี๋ยวสำหรับNEEDY NEEDY GIRL OVERDOSE ก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อนด้วยกัน เดี๋ยวรอบหน้าจะดูด้วยกันว่ารอบหน้าจะเพิ่มค่าอะไรดี เพราะตอนนี้ค่าความมืดก็แบบเต็มสูบแล้วเหมือนกัน เพราะงั้นรอบต่อไปก็จะเพิ่มค่าความรัก ค่าความสัมพันธ์แบบเต็มร้อยไปเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไง เผลอๆจะเต็มให้หมดทุกอันเลยก็ได้มั้ง ทั้งความมืด ความรัก แล้วก็ความเหนื่อย เอาทุกอย่างเลยแหละ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย